อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มเกษมมอเตอร์ครับผม วันนี้จะมาแนะนำการตั้งคลัตช์ เท้าเวฟร้อยยี่สิบห้าครับผม เด้อตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบห้า อ่ารถซิ่งรถช่างอย่ารถช่าง เครื่องมือสองตัวจ้ะ ประแจแหวนคาง เบอร์สิบสี่ แล้วก็ไขควงแบนจ้ะ ตั้งไว้ก่อนตั้ง ตั้งให้มันดิ้น โอเค สายพอรวมๆสุด ตั้งสุดก็คือหมุนออก แล้วก็หมุนหมุนเข่าประมาณครึ่งเกลียวด้วยจ้ะ ตำแหน่งนี้จึ๊กจึ๊กนี่มันจะตึงเลยครับ มันจะไปมันจะไปค้ำยันกับลูกเบี้ยว ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เราก็หมุนไปสักครึ่งเกลียวปุ๊บนิดนึง แล้วก็ลองดูจ้ะว่าคาดพอดีไหมแล้วก็ล็อก หย่อนไปหย่อนไป หย่อนไปก็ ดันขึ้นมาขึ้นนิดนึง หมุนไปสักกึ่งของครึ่งเกลียว หย่อนไปมันจะคาดมันจะไม่ตึง ระยะฟรี นี่ ตึงดีจนตึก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  มีระยะฟรีนิดนึงจ้ะ ถ้าถ้าตั้งยันไปหลายก็ลื่นจ้ะ อืม นี่พอดีพอดี โอเค ลอง ลองดูลองทำตามได้เด้อจะ อยากเรียนรู้อยากหัดทำ อืม ช่าง ช่างจำเป็นหรือว่าอยากทำรถตัวเองลองปรับตั้งดูได้จ้ะ ครับผมสวัสดีครับ